เป็นที่รู้กันว่าการทำงานดูแลสุขภาพระดับปฐมภูมิ อสม หรืออาสาสมัครสาธารณสุข คือฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนงานให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ด้วยต้นทุนที่ต่างกันของแต่ละพื้นที่ สสส จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย ดำเนินโครงการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อการขับเคลื่อนบูรณาการประเด็นสุขภาพในระดับพื้นที่ เป้าหมายเพื่อยกระดับอสม ให้มีศักยภาพสร้างความเข้มแข็ง บูรณาการการทำงานให้ตรงเป้าที่กำหนด
นี่เป็นจุดประสงค์หนึ่งที่สสสอยากเห็นถ้าทุกคนระดับรากหญ้าเลยระดับหมู่บ้านตำบลเลยเนี่ย ลงมือทำจริงมีฐานข้อมูลที่ดีมีกิจกรรมที่มีนวัตกรรมสร้างสรรค์ที่ดีผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทย จะปลอดภัยห่างจากยาเสพติดแล้วก็ลดอัตราการเกิดโรค เอ็น ซี ดี ได้
ชุมชนบ้านร่มโพธิ์ทอง ตำบลนางัว อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องของโครงการ จากการประเมินปัญหา พบปัญหาสาธารณสุขของคนในพื้นที่ที่ต้องเร่งแก้ไข คือโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวาน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ รพสตนางัว และภาคีเครือข่าย จึงกำหนดยุทธศาสตร์ ห้าห้าห้า เป็นแกนกลางในการดำเนินงานประกอบด้วย ห้าเริ่ม ห้าลงมือ ห้าพันธมิตร
เราเห็นชาวบ้านที่เป็นโรคเบาหวานถูกตัดขาตาบอดเพราะว่าเป็นโรคเบาหวานนะคะคนกลุ่มนี้กลุ่มเล็กๆที่ป่วยเนี่ยค่ะเขาเป็นแล้วเราไม่อยากให้ประชาชนส่วนนี้ค่ะเป็นเราก็เลยมีการดำเนินงานที่ผ่านมา
สำหรับกิจกรรมเด่นจากการดำเนินโครงการมีดังนี้ หนึ่ง การคัดกรองเชิงรุก ด้วยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ตรวจวัดสุขภาพ เพื่อคัดกรองหากลุ่มเสี่ยงตั้งแต่ระยะเริ่มต้น สอง สร้างความรู้ด้านสุขภาพ ด้วยศูนย์เรียนรู้ สามอสองส เพื่อลดพฤติกรรมเสี่ยงโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี สาม ปรับพฤติกรรมสุขภาพ สามอสองส คืออาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มสุรา สี่ เฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง ด้วยระบบแกนนำหมู่บ้าน โดยใช้แนวคิด เฝ้าระวังด้วยหัวใจแบบบ้านพี่เมืองน้อง ห้า ป้องกันภาวะแทรกซ้อน ด้วยการติดตามกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง
รู้สึกว่างานของเราดีขึ้นค่ะ เพราะว่ากลุ่มที่ป่วยสามารถที่จะดูแลตนเองได้ กลุ่มเสี่ยงก็ลดลง แล้วก็กลุ่มปกติก็สามารถที่จะแนะนำกลุ่มเสี่ยงให้กลับมาเป็นกลุ่มปกติได้ค่ะ
เวลาที่เราจะไปทำเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำในเวทีเขาเรียกว่าประชาคมอะครับคือการประชุมแล้วก็ออกมาตรการออกอะไรต่างๆระเบียบอะไรต่างๆพอเราออกพวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปลงพื้นที่ด้วยกันไปทำงานด้วยกันตามกระบวนการต่างๆที่พวกเราได้ออกแบบไว้อะครับผม
โครงการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อการทำงานบูรณาการประเด็นสุขภาพในระดับพื้นที่ ยังสอดคล้องกับแนวทางการทำงานของสสส ที่มุ่งขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพด้วยยุทธศาสตร์ไตรพลัง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพและมีสุขภาวะที่ดีอย่างเท่าเทียม
ในโครงการนี้หลักสำคัญก็คือการทำให้เครือข่ายอสมเนี่ยได้มีการเสริมพลังกัน ทางสำนักก็สนับสนุนทั้งในแง่วิชาการทำให้เครือข่ายนี้ได้เกิดการฝึกอบรม แล้วก็อสมก็ไปพัฒนาโครงการที่จะดูแลสุขภาพจัดการสุขภาพภายในชุมชนของตัวเอง หนึ่งร้อย พื้นที่ทั่วประเทศนะครับ
รู้จักเรามากขึ้นได้ทุกช่องทางของสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนักเจ็ด สสส ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ